ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ ต้องบอกกันว่าวันนี้เนี่ยเฟย์จะมาเขาเรียกว่าทัวร์ปะจะมาโชว์สกุชชี่คอลเลกชันนะคะว่าตัวเองอะมีอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าจริงๆคลิปเนี้ยจะไม่ได้แบบมาโชว์แบบครบทุกชิ้นอะไรขนาดนั้นนะคะ คือเราจะมาเหมือนพาไปดูซะมากกว่าว่าในบ้านของเฟย์เนี่ยเฟย์เก็บแบบพวกเหล่าสกุชชี่เนี่ยไว้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะหลายๆคนอะขอมาเยอะมาก แต่ก็คือจะถ่ายให้ดูนานแล้ว ไม่ได้ว่าหยิ่งแต่อย่างใดนะที่ไม่ถ่ายอะแต่คือห้องมันรกค่ะทุกคนรกชนิดที่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยวางอยู่บนพื้น วางอยู่บนพื้นไม่ใช่ว่าขี้เกียจเก็บหรืออะไรนะ ซื้อเสื้อผ้ามาเยอะเกินจนตู้มันยัดไม่พอค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวจัดห้องให้มันดูดีกว่าแล้วแบบค่อยมาถ่ายนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันรกมากๆชนิดที่แบบมันจะไม่มีทางเดินแล้ว ตอนนี้จัดห้องแล้วแล้วมันก็ค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวให้ดูแวบๆแป๊บเดียวนะคะ ประมาณนั้นทุกคนก็ยังรู้สึกว่ามันยังรกเหมือนเดิม แต่ก็ในส่วนของสกุชชี่เนี่ยจะมี2ตรงก็คือตรงนี้อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่จะไปบริจาคนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจกับในห้องของเฟย์ตรงนู้นนะคะ ซึ่งในห้องของเฟย์เนี่ยจะเป็นส่วนที่เฟย์เก็บสะสมเอง แล้วก็จะมีเป็นในตัวอย่างด้วย แต่ว่าในตัวอย่างก็คือแบบแบรนด์ทั้งหมดที่แบบเฟย์ผลิตมาอะไรเงี้ยเฟย์จะเก็บไว้ในกล่องนะคะ ส่วนกองกลางตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกุชชี่แบรนด์เฟย์กับเมย์ทั้งหมด ก็คือแบบใครอยากจะเล่นก็เล่น แล้วในตู้อันนี้นะคะก็คือสกุชชี่หมดเลย เป็นแบบพวกตัวอย่างต่างๆนานาอะไรอย่างงี้นะ ฝุ่นมันจะเคลอะนิดนึงทุกคน เว้ย อะไรวะเนี่ย ตรงนี้จะฝุ่นเยอะนิดนึง ใครยังจำชิ้นนี้ได้บ้าง มันแบบนานมาก แล้วก็จะมีบันโตโน่ มาดูส่วนของชั้นกันบ้าง เนี่ยในส่วนของชั้นก็จะเป็นสกุชชี่ตัวอย่างต่างๆ เก็บไว้ตั้งแต่สมัยปีมะโวนะคะ นี่อันนี้จะมีถุงแล้วก็ส่วนใหญ่จะเยอะตรงไดโนเสาร์เพราะว่าไดโนเสาร์แบบมีเป็นสิบสิบสีเลย นี่นิ่มมาก ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกองกลางอันแรกนะคะ ในบ้านมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็คือแบบตัวอย่าง sample ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ด้วย ซึ่งเปิดให้ดูไม่ได้ มันจะเป็นตัวอย่างที่ได้ตัวอย่างมาแต่ว่ายังไม่เคยผลิตออกมานั่นเอง เก็บไว้เป็นความลับก่อนเผื่อแบบสกุชชี่กลับมาฮิตอีกครั้ง นี่นะคะ ในส่วนของห้องเฟยนะ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี เพราะว่ามันรกไปหมดเลยค่ะทุกคน ในห้องเฟยเนี่ยจะมี3จุดหลักๆนะคะ ที่แบบเป็นสกุชชี่นะคือจริงๆตรง shelf ตรงนี้มันเป็น shelf ที่วางพวกตั้งโชว์ของเล่นต่างๆ นี่ ซึ่งมันก็จะมีสกุชชี่บางแบบชิ้นนี้ซีรีส์สกุชชี่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเยอะขนาดนั้นอ๋อจะมีตรงนี้ด้วยตั้งโชว์ก็จุด3จุดหลักๆของเฟย์ก็คือ1จะเป็นชุดกล่องสกุชชี่ rare นะคะแล้วก็2ก็คือจะเป็นถังใส่ sample ต่างๆแต่เป็นในแบบที่เมื่อกี้เฟย์โชว์ข้างนอกเลยแต่ว่าเนี้ยจะเป็นส่วนของเฟย์เอง3ก็คือจะเป็นชั้นวางซึ่งชั้นอันเนี้ยจะเป็นพวกที่เฟย์สะสมนะคะก็เหลืออยู่แค่เนี้ยรวมกับของ rare แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนที่แบบเป็น sample นะปนๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยดูตรงไหนก่อนดีดูของ rare ก่อนไหมของ rare นะคะจะเป็นถังนี้นะ ปึ๊บก็คือตามชื่อมีแต่ของ rare นี่สุด rare ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ ใหญ่โตมากทุกคนคือแบบมันใหญ่แบบใหญ่อะแต่น้องตั้งไม่ค่อยได้เพราะว่ามันหนักแล้วหน้ามันจะทิ่มอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นถังบันนะคะก็จะมีบันต่างๆนานา ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์เฟย์นะแต่ว่ามีชิ้นเนี้ยเฟย์เก็บไว้เพราะว่าเหมือนเขาจ้างเฟย์ผลิตก็เลยแบบเก็บไว้เป็นที่ระลึก อันนี้เป็นบันตัวแรกที่แบบทำเลยอะ อันนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ รุ่นนี้มันไม่ค่อย slow อะแต่ว่าแบบมันน่ารักมากกับมีแบร์แล้วนี้จะเป็นแบบแท็กในส่วนที่เหลือนะ อันนี้ก็เหลือคือแบบมันเยอะมากๆจนแบบมันเหลือเป็นถังที่เฟยเก็บตัวอย่างทุกคนคือทุกอย่างจะอยู่ในห่อแบบสภาพดีมากๆนะคะ นี่ทุกคนเก่าขนาดไหน ชิ้นแรกๆเลยนะที่แบบเฟยผลิตแบรนด์ตัวเองอะ ยังแบบใหม่ติดอยู่ในแพ็กเกจอยู่เลยแทบไม่ได้แกะออกมาเล่นเลยคือเราถือว่ามันเป็น sample นะทุกคนเฟยจำได้เลยทุกคนสมัยที่แบบตัวเนี้ยออกมาใหม่ๆอ่ะแล้วเฟยทำคลิปรีวิวใช่ป่ะแล้วเฟยทำเสียงแบบแพนด้าแพนด้าตลกอ่ะคือแบบย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วรู้สึกว่าแบบมันตลกมากคือทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยคือแบบ เดี๋ยวลองหาชิ้นเด็ดๆดูดีว่ายังมีใครจำได้ไหมอุ้ย มายูนิคอร์นคือแบบมันเป็น character ที่ภูมิใจมากๆเพราะว่าแบบเฟยวาดเองกับมือทุก proud มากๆแล้วก็รู้สึกแบบดีมากๆ เฟย์ไม่ค่อยมีอะไรทุกคนเรามาดูโซนที่มันเป็นสกุชชี่ที่เฟย์เก็บดีกว่า แต่เฟย์พูดเลยนะว่าแบบด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยเฟย์ก็เลยแบบเลือกที่จะแบบเก็บแต่ของ rare ๆแบบไม่เก็บของตามชอบแล้ว รู้สึกว่าอยากเก็บของแบบ rare ๆมากกว่า นี่นะคะทุกคน อันนี้คือถังที่เฟย์เอามาใส่เสื้อผ้านะแบบคือมันยัดใส่ตู้ไม่ลงแล้วจริงๆตำหนิแบบ อันนี้ paint เอง ก็จะแบบเก็บพวก rare ๆไว้อะทุกคน อันนี้ก็ยังจะมีบานอีก แต่ตรงเนี้ยจะเป็นบานรุ่นเก่า ซึ่งมันใหญ่มากๆ แต่อันเนี้ยบีบมาเยอะมากแบบไม่มีตำหนิเลย นี่ทุกคนอันนี้น่ารักมากเลยแบบ paint เองกับมือ คือแบบเหมือนตอนนั้นสีมันเหลือแล้วแบบไม่รู้จะเอาสีทิ้งดีไหมแบบมันเปลืองใช่ปะก็เลยเอามา paint เป็นเจ้าตัวนี้ชอบมากๆ เป็นคาเฟ่ดีเอ็นนะคะทุกคน นะคะสำหรับการพาทัวร์เปิดกรุอะไรอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไร น่าจะมีแต่ฝุ่นซะมากกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฟยด้วยนะคลิปนี้ไปก่อน
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.